สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่บรัสแกไรฟอสเหมือนเดิม ป้าจะเคลียร์พื้นที่ ตรงนี้เพื่อจะทำที่เก็บฟืน พื้นข้างล่างเป็นแผ่นหิน ไม่ใช่ซีเมนต์ หญ้าเขาขึ้นอยู่บนแผ่นหิน รากเขาเกาะกันทำให้หญ้าเป็นแผ่นๆ ก็เอาออกง่ายหน่อย แต่ก็ช่วงระหว่างแผ่นหินต่อกันน่ะ หญ้าก็จะฝังรากต้องคอยแงะออก จากนั้นป้าก็จะนำหญ้าใส่ถุงดำ เราก็รดน้ำหน่อยนึง แล้วก็ป้าจะปิดถุงดำไม่ให้ลมเข้า เพื่อที่จะให้หญ้ามันตาย เคลียร์หญ้าตรงนี้ออกหมด ป้าก็จะเรียงฟืนไว้ พอมันแห้งค่อยเก็บ เอาไว้หน้าหนาว ช่วงหน้า งานป้ายังเหลืออีกเยอะอยู่ ก็คงอีกทำไปเรื่อยๆแหละอาทิตย์ละนิดละหน่อย เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นดีกว่าไม่ทำเลย เพราะบ้านจะรกมากเลย รอบๆบ้านอะรกมาก ถ้าเราไม่ตัดออกหรือไม่เคลียร์ หญ้าออก หลังบ้านปีที่แล้วป้าขุดรากดอกกุหลาบที่เป็นหนามเยอะๆทิ้งหมดเลย ปีนี้ต้องเอาหญ้าออก